สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งงานจูน d-max U2 นะครับ เครื่อง 2005 คันนี้ก็มา จูนสเต็ป ใช้งานนะครับ รถใช้งานครับ ก็ remap อย่างเดียวนะครับคันนี้ไม่ได้ทำท้ายราง แล้วก็ลูกค้ามีอุด EGR มานะครับ ท่อเดิมแต่เปลี่ยน cat แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจูนอะไรให้บ้างครับ ก็จูนคันเร่งให้กระชับเท้านะครับ ครับ ก็ท่อเดิมก็ประมาณนี้ครับ เผื่อลูกค้าไปเปลี่ยนใส่ท่อแต่ง ตัดลั่นๆเลยนะครับ ก็ปิด EGR ให้ไปด้วยเลยนะครับ จูนปิดระบบ EGR ให้ไปด้วยเลย ก็จูนตามสั่งนะครับ ลูกค้าเน้นใช้งานนะครับ ขับขี่ทางไกลนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ตอนลูกค้าเขาขับขี่กันนะครับ ครับก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ เจ้าของรถเขาไม่ได้ เน้นซิ่งนะครับเขาเน้นเอาไปใช้งานนะครับ ก็ สไตล์การขับขี่ของแต่ละคนก็แตกต่างไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาถามความรู้สึกของเจ้าของรถกันนะครับ ว่าก่อนจูนกับหลังจูนแตกต่างกันไหมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่
ดูดีกว่าตอนจูน ดีกว่ามากเลย
ดีกว่าตอนก่อนจูนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คันเร่งนี่ตอบสนองไวปะครับ
เร่งมาเร็ว
ขับง่ายกว่าของเดิมปะครับ
ใช่ครับง่ายกว่า
เหยียบนี่มาเลยเปล่าครับพี่
แต่ก็วิ่งแล้ว
ครับ ก็ อยากได้แบบไหนก็ สั่งได้เลยนะครับ จูนให้ตามสั่งครับ สนใจ remap กล่องหลักก็สอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0815973254 นะครับ ช่างกิต remap นะครับ สวัสดีครับ